กู้คืนแชทไลน์เห็นผลจริงได้ผลชัวร์สามารถทำได้ง่ายๆวันนี้พี่นนท์จัดให้ สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับผมนนท์นันทวัฒน์ที่ J nine Channel ครับสำหรับใครครับที่เผลอลบแชทไลน์ไปครับแล้วก็อยากจะกู้แชทไลน์กลับมาทำยังไงได้บ้างครับวันนี้เนี่ยผมก็มีวิธีการกู้แชทไลน์ที่เพื่อนๆนะครับก็สามารถทำได้ง่ายๆนั่นเองครับซึ่งจะทำอย่างไรนั้นก่อนอื่นผมฝากเพื่อนๆทำการกด like กด share กด subscribe กับผมก่อนครับแล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเอาไว้และจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางเรานั่นเองครับอ่าเดี๋ยวผมจะเอาขึ้นหน้าจอกับทุกคนได้ดูกันนะครับอ่าเราก็ขึ้นหน้าจอกับทุกคนตรงนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเราเนี่ยจะทำการกดเข้าไปในแอปพลิเคชัน Line เลยครับอย่างนี้เลย ซึ่งวิธีนี้สามารถทำได้ทั้ง iOS และ Android เลยนะครับโอเคครับเมื่อเรากดมาในแชทไลน์ใช่ไหมครับให้ทุกคนเนี่ยกดมาที่แชทครับแล้วก็ผมจะส่งยกตัวอย่างนะผมจะส่งจากเครื่องนี้เข้ามือถือของผมนะฮะซึ่งผมจะส่งไปเลยครับนี่เนาะแชทล่าสุด ก็คือมีมา พิมพ์มาเลยครับปุ๊บโอ้โหพิมพ์อะไรครับเนี่ยและหลังจากนั้นครับผมก็จะทำการกดลบครับปุ๊บ ลบให้กับทุกคนได้เห็นกันแบบชัดๆตรงนี้เลยครับผมหนึ่ง สอง สามนี่เนาะเพื่อนๆสังเกตนะครับว่าตั้งแต่รูปผมลงมาเนี่ย ผมจะทำการลบเลยนะครับสามข้อความนี้ลบปุ๊บ ปุ๊บ ลบแล้วครับตอนนี้ไม่มีแล้วหลังจากนั้นครับผมจะจะไปทำการกู้คืนครับโดยการให้ทุกคนนะครับกดมาที่หน้าหลักตรงนี้เลยครับและหลังจากนั้นเนี่ยให้เรากดมาที่ฟันเฟืองตรงนี้เลยครับเมื่อเรากดมาที่ฟันเฟืองตรงนี้ครับให้ทุกคนเนี่ยเลื่อนลงมาครับหาที่เขียนว่าแชทนั่นเองครับเมื่อเรากดมาที่แชทแล้วใช่ไหมครับให้ทุกคนเนี่ยกดหัวข้อด้านบนหัวข้อแรกเลยครับที่เขียนว่าสำรองข้อมูลและเรียกคืนข้อมูลประวัติการแชทนั่นเองครับกดไปเลยเมื่อเรากดตรงนี้ครับผมให้ทุกคนเนี่ยทำการกดเรียกคืนข้อมูลนั่นเองครับปึ๊บรอสักครู่นึงครับผมเนาะปึ๊บ โอ้โห โอเคครับเมื่อเราทำการเรียกคืนประวัติการแชทเป็นที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับทุกคนเราก็กดตกลงเลยครับหลังจากนั้นให้เรากดกลับมาเลยครับกดกลับมาเลยกดกลับมาเลย ปึ๊บให้ทุกคนกลับมาดูที่แชทตรงนี้อีกครั้งหนึ่งครับผมปึ๊บ รอสักครู่หนึ่งให้ทุกคนทำการปัด แอปพลิเคชัน ไลน์ ออกไปเลยครับปึ๊บอย่างนี้ครับและหลังจากนั้นกดเข้ามาที่ ไลน์ เลยครับ นี่ แล้วก็ให้ทุกคนนะครับผมดูเลยครับผมตรงนี้เนาะข้อความนั้นก็จะกลับมาแบบนี้เลยครับเหมือนที่ทุกคนเห็นตอนนี้เลยจ้านี่เนาะตั้งแต่รูปลงมาเนี่ยก็จะสามารถที่จะกู้คืนกลับมาได้ซึ่งก่อนที่จะทำได้อย่างนี้นะครับหลายๆคนบอกเฮ้ยนนท์ทำไมทำไม่ได้ทำไมทำแล้วลองทำตามแล้วไม่ได้นะครับผมใครที่ไม่ทำการสำรองข้อมูลประวัติการแชทอัตโนมัติเนี่ยไม่สามารถเรียกคืนกลับมาได้ครับซึ่งทำยังไงนั้น ให้ทุกคนนะครับกดมาที่หน้าหลักครับและหลังจากนั้นกดมาที่ฟันเฟืองเลยครับก่อนที่ทุกคนนะฮะจะทำการ เหมือนเราซื้อโทรศัพท์ใหม่สมัครไลน์นะครับแนะนำว่าให้ทำแบบนี้กันเลยนะครับให้ทุกคนครับกดมาที่แชทครับ แล้วหลังจากนั้นครับให้ทุกคนกดมาที่หัวข้อเดิมครับผมสำรองข้อมูลเรียกคืนประวัติการแชทครับหลังจากนั้นครับให้ทุกคนเนี่ยกดตรงนี้เลยครับผมสำรองข้อมูลอัตโนมัติทุกวันครับนี่เนาะและให้ทุกคนเนี่ยเปิดเลยครับปุ๊บหลังจากนั้นเขาก็จะให้เรา sync กับ Google ครับเมื่อเรา sync กับ Google เสร็จปุ๊บหลังจากนี้ครับเวลาแชทเราหายเผลอไปลบแชทใครเผลอไปลบแชทยังไงเราก็สามารถจะเรียกคืนกลับมาได้ง่ายๆแล้วครับเหมือนที่ผมทำเมื่อกี้เลยและใครที่สมมุติว่าใครที่ sync อยู่แล้วครับก็สามารถเรียกคืนแบบแบบแรกได้เลยนะครับก็สามารถทำได้ง่ายๆเลยเพื่อนๆก็ลองไปทำกันดูนะครับผมได้ผลยังไงก็สามารถจะคอมเมนต์บอกผมได้ครับที่ด้านล่างใต้คลิปเลยเออเมื่อกี้ผมลืมบอกครับให้ทุกคนเปิดตรงนี้ด้วยนะครับผมการใช้อินเทอร์เน็ตจากมือถือเนี่ยให้ทุกคนเปิดตรงนี้ด้วยนะปกติตรงนี้มันจะไม่เปิดเนาะคือเราเปิดไว้ทุกอย่างเลยนะครับเมื่อเวลาข้อมูลหายอะไรต่างๆเนี่ยเราสามารถจะก็กู้คืนกลับมาได้นั่นเองครับโอเคครับสุดท้ายนี้ครับถ้าเพื่อนๆเนี่ยทำได้ไม่ได้ยังไงคอมเมนต์บอกผมได้ครับที่ด้านล่างใต้คลิปเลยสุดท้ายนี้ครับถ้าเพื่อนๆเนี่ยต้องการจะซื้อมือถือสักเครื่องหนึ่งก็สามารถจะหาซื้อได้ตามร้าน J ไนน์ ทุกสาขาครับหรือสั่งซื้อผ่านทางช่องทางออนไลน์ได้ที่ Line แอท เจ ไนน์ โฟน Facebook J ไนน์ Phone ครับเรามีบริการจัดส่งฟรีทั่วประเทศนั่นเองวันนี้ผมนนท์นันทวัฒน์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย
เจ นายเจนาย เรารับประกันห้าปีมีเครื่องสำรองให้
เฮ้ยรับประกันห้าปีเลยเหรอ มีเครื่องสำรองให้ด้วย
เพราะเราใส่ใจในมาตรฐานและบริการที่มากมาย